ໃຫຍ່ດີກວ່າ
ໃສ່ສວຍ
ໃສ່ສວຍອີເນາະ. ໂອ້ ມັນຕັ້ງຫຼາຍອີ່ຫຼີຫັ້ນນະ. ເອົາເນາະ ເຮີ້ຍເນາະ ໜໍ່ນີ້ ນີ້
ເອົາໄປຈ້າ.
ໂອ້ໂທ້ ຂາວໆ ຫັ້ນ
ຂາວໆ ມວຍໆ ຫັ້ນແຫຼະ
ຂາວໆ ມວຍໆ ແລ້ວລາວຊອບ <laughs> ແລດຳນີ້ບໍ່ເອົາ. ໜໍ່ໄມ້ ຄວາມໃຫຍ່ ກຳບໍ່ຈອດເລີຍ. ອີກໜໍ່ໜຶ່ງແລ້ວ. ເຮົາຈະເອົາໜໍ່ຂາວໆ ຈັ່ງຊີ້ ໜໍ່ຂາວໆ ໃຫຍ່ໆ ຈັ່ງຊີ້ ຢ່າງດຽວເລີຍນະ. 2 ຊົ່ວໂມງ. ເທື່ອແລ້ວນີ້ຫອຍເຫ້ຍ ຫອຍເຫ້ຍເນາະ. ເທື່ອນີ້ແມ່ນຫອຍຫອມ. ໂຕຈັ່ງຊີ້ບໍ່ ເຂົາຊື້ກັນໂລລະແຮງໆ ຢູ່ ເຂົາຂາຍນຳຕະຫຼາດນັ້ນເນາະ. ມັນຈະແມ່ນໄດ້ອັນ ໄອ້ເຕີແຊບຫຼາຍ ບໍ່ໄດ້ກິນຫອຍ ບໍ່ໄປໃສເທື່ອນະ. <laughs> ຈີ່ດີໆ ກັບງົວໃສ່ກໍໄດ້ ເຮັດໄດ້ ມາເຫັນແລ້ວຍັງແຊບຫຼາຍ. ສະບາຍດີ ສະບາຍດີທຸກຄົນ ຕອນນີ້ເຮົາກຳລັງຢູ່ປ່າລຶກຫັ້ນນະ ເພາະວ່າຊ່ວງນີ້ກໍເຂົ້າປ່າຕາມເຄີຍ. ມື້ນີ້ກໍບໍ່ມີຫຍັງຫຼາຍດອກ ມື້ນີ້ມາເລາະປ່າຫຼິ້ນ ຮູ້ສຶກວ່າຮິດທາດ ແລະ ຮິດແທນຫຼາຍມື້ນີ້ ກໍເລີຍຕ້ອງປ່ຽນແຜນຊິຊະ. ເຂົ້າກໍໜໍ່ນີ້ລະ ມື້ນີ້ຫາໜໍ່ຢ່າງດຽວ. ເວົ້າເລື່ອງຫາໜໍ່ນີ້ໝັ້ນໃຈ. <laughs> ໄປລຸ້ນນຳກັນທຸກຄົນ ໄປຫາໜໍ່ໄມ້ຊ້າງທຸກຄົນ ປ່ຽນແຜນ ປ່ຽນແຜນ. ນີ້ໆ ແປ້ງດຳສຽມແລ້ວໄໝ? <coughs> ບໍ່ແມ່ນໄປຂຸດກະຈອນກະແຕ ຂຸດໜໍ່ໄມ້.
ລຸ້ນດູວ່າເຮົາຈະໄດ້ໜໍ່ຫຼືບໍ່.
ໂອ້ ອອກຕິດກັນເລີຍຢູ່ເລີຍເນາະ ເຍອະແຍະ.
ກົນໜໍ່ໄມ້ຊ້າງ ກົນຝ່າຍນີ້ ແລ້ວກໍມາກົນຝ່າຍນີ້ ມີເບິດທຸກຝັ່ງ.
ກໍໜຶ່ງນະ
ລຳໜຶ່ງ
ລຳໜຶ່ງນະ ມີແຕ່ໜໍ່ງາມໆ ທັງນັ້ນເລີຍ.
ຢູ່ຕົງນີ້ນີ້ກໍໄດ້
ລອງດູ ທ່ານຈັກຊ່ຽວຊານ. ຈົນດຳສຽບວັດຫາກັນນີ້ <laughs> ເກີຍໃສ່ເກີຍໃສ່ເລີຍ.
ນີ້ໆ
ໃຊ່ ເຫັນມຶງຫັ້ນແຫຼະ ກູໄດ້. ເອີ ໂອ້ ຕົວໜໍ່ຂາວໆ ສອງໜໍ່ຊ້ຳນີ້ເຮີ້ຍ ໜໍ່ດຽວນີ້ກໍ
ມີສອງອັນເນາະ
ມີສອງໜໍ່ນີ້ອັນໜຶ່ງນະ. ໂອ້ ສ້າງກົນເດ້ໝໍນີ້.
แต่แซ่บขนาดเนาะ อ่อนๆ ตำแจ่วบักพริกแดงดีๆ บีบมะนาวใส่ ต้มโลดแม่หมอ ได้สามสี่หน่อแล้วมื้อเดียวนี่ อ้าว ป้า เห็น ได้หาเป้ามาขุดไว้ <laughs> ขุดกอเดียวได้สี่หน่อ ลำเดียว หนึ่ง สอง ต้องได้หาลำที่เหมาะสม ผู้ใดช่างซอกก็ได้หลาย หน่อไม้นี่ แต่สำหรับเฮาแล้วแท้ เบิดมื้อบ่ได้ฮอดห้าหน่อ เห็นแล้วนี่เฮ้ย ขุดหน่อไม้ส้างสิวๆ มื้อนี้ <laughs> เออ ช่างซอกเอ้ยหมอเนี่ย นะ นี่ ได้อีกแล้วว่ะ มีอันหนึ่งมีต้อง อ้าว มีซ้อนกันเนาะ หน่อไม้เนี่ย
มีซ้อนกัน
อัดซอง
อัดสี่หั้นแหละ
อันงามๆ เดี๋ยวมีฮอดสี่หน่อนี่ โอ้ หน่อนี่งามคักเนาะ
เอางาม
หน่อใหญ่ โอ้ คันขุดเห็นหน่อหนึ่งแล้วมีโอกาสได้สองหน่อสามหน่อได้ทุกคน มันบ่ธรรมดานะ เอาหน่อเฮ้ย ดีที่คัก เขียวแล้วก็นี่ เบิ่ง หน่อใหญ่ดีกว่า
งามเลย ใส่สวยเลย
ใส่สวยอีเนาะ โอ้ มันตั้งหลายอีหลีหั้นนะ เอาหน่อเฮ้ยดอกหน่อเนี่ย เอาไป โอ้ หน่อหน้าดินแฮงคัก นี่ นี่ คันเห็นหน่อหนึ่งแล้วมีโอกาสได้สองได้สามหน่อนะ หน่อไม้เนี่ย นี่
เอาไปจ้ะ หน่อนี่
สวยๆ ทั้งนั้นเลย หาหรอกเนี่ย
บักหลาดไปได้อีก
เนี่ยลำ
เอาหน่อดินมันเอา
นี่แหละ เออ หน่อเอาบ่เฮ้ย บ่เอาเนาะ โอ้ คันอยู่ตลาดนี่มีเฮ็ดมีหนนี่ หน่อสิก็ได้ เบิ่งสองสามหน่อ 10,000 มีแล้วแม้ แต่บ่เอา มีหลายเกินหั้นนะ <laughs> หาเองกินเองเด้ มีหน่อเดียวหนึ่งซ้ำ <laughs> บ่เอา เอาลำไหม ได้เฮ็ดก่อนเด้ ตายเลย
ลำนี้ต้องออกนะ ร้อยเนี่ย
ร้อยนี่ มั่นใจติหมอ
มั่นใจ
ร้อย รับประกัน รับประกัน
ลองเบิ่ง จะใส่สวยหรือบ่
<laughs> ไปบ่ล่ะ <laughs> สวยแท้ติบ่มี เออ โอ้ งามเด้เนี่ย หน่อเนี่ย โอ้ หน่องามขนาดหน่อใหญ่ นี่ ขุดบาดเดียวได้ฮอด 10 หน่อแล้วติแบบนี้ อยู่หง หลายหน่อเติบแล้วว่ะ
ไม่หมดนะท่านผู้ชม
ยังบ่หมดให้อีก
ยังเยอะ
ยังเยอะอีก โอ้ หน่อนี้แฮงคัก หน่อในดินน่ะ โอ้ ให้มันได้จังซี่ เอาอาชีพนี้ไปบ่แล้ว หาแล่นหาหยังนี่ <laughs> มันยาก หาขุดหน่อไม้นี่ โอ้ มา
ลุ้นดูไฟนี้นี่
ปลายนั้นก็อีมีอีกอยู่บ่
บนนะ บนนะ ก็มี
บน อันเด็กก่อหลุมเฮ้ย เห็นก่อได้ก็จี้ใส่ จี้ใส่แล้วเนี่ย เห็นย่ามมา
<laughs> ออก มันต้องออกสองฟากเด้ เพราะต้นนี้มันสมบูรณ์นะท่านผู้ชม ต้นนี้มันจะมี
จะมีดอๆ หั่น
สองฟากหั่นนะ
โอ้โธ่ หน่อนี้ก็บ่ธรรมดา แต่สถานที่ในการขุดก็อาจจะสั่นๆ ได้หน่อยหนึ่ง เหมาะสมสำหรับคนที่มักลุย มักเข้าป่า โอ้ มีแต่อันคักๆ ทั้งนั้นเด้ อยู่ป่านี่ อันนี้ละบ่แม่นซากเฮือกเด้ หน่อไม้ <laughs> สั่นๆ ไป บ่อนเฮาขุดก็ได้ หน่อไม้นี่หวานเด้ หน่อไม้หน้าดิน หน่อเดียวติเฮ้ย นี่ ต่อไป ป่าไม้เฮามาหาขุดหน่อไม้นี่ก็บ่แม่นป่าไม้ไผเนาะคน ก็คือว่าป่าไม้ชมใช้ส่วนรวม เฮาก็ต้องมาหาขุดกินไปตามภาษาบ้านๆ เฮานี่แหละ แต่ก็หน่อนี่ โอ้ ผู้ใดอยากได้สนใจนี่ติดต่อได้ หามาขุด เออ เถอะๆ ขุดไปจนเบิดมื้อเบิดเว็นเป็นเดือนก็บ่เบิดนะคน ป่าไม้น่ะมันหลายแฮง มีแต่หน่อใหญ่ๆ งามๆ ทั้งนั้นเลย ผู้ใดสนใจก็มา มา มา คันค้านขุดก็สั่งได้นะ หน่อละ 5,000 10,000 นี่ขุดไปขายเบิดเนี่ย มันหลายเกินนะ ผู้ขุดละขุดอยู่ฮู้น <laughs> เอ้า มีหูอ้นเฮ้ย ใส่ซอกดู ยามเบิ่ง ยามเบิ่ง หูอ้นเก่า อ้นมาหาขุดหน่อไม้เฮาเนี่ยเนาะ บ่ฮู้เด้อ คือมีหูอยู่ที่ละให้เสี่ยว บ่เห็นหูปะเนี่ย ออกแล้วตัว หูโจโบเฮีย เฮีย หูอยู่เฮีย ออกแล้วตัว มีหูของมันนี่ละ
บ่ออกเสร็จแน่
อันนี้เฮ้ย กกหูเดะ หน้ากกให้ไปไต่ออกเฮ้ย หั่นน่ะ เอาหึงก็
โอ้ย มันเอานี่
สั่นแท้ได้อ้นวะเนาะ ควายนะ ควายบ่ใหญ่ อ้นคือเฮาขุดวังนั้นนะเนาะเฮ้ย ต้องตัวใหญ่แหละเนี่ย อ้นปลาซาง หาหลบไปหลบมานี่ละ หางคือเขินอยู่ก็เฮิงเพิ่นเฮ้ย โอ้ โอเคอะ หาหมานไว้เว้ย หมออย่าหาหน่อไม้อะ <laughs> หน่อไม้ได้การวะ
ได้แต่งัดหน่อไม้นี่แหละ บ่ได้มีไปงัดเขาดอก
โตก็ได้แต่งัดหน่อไม้นี่ละหมอ บ่ได้ไปงัดไผดอก หน่อเดียวหรือสองหน่อ สองหน่อ เอ๊ะ หน่อไม้สร้างหลัวๆ มื้อนี้ <laughs> บ่ว่าหยัง ไม้สร้างหลัวๆ นี่หน่อนี้
ตะมุตะมิเด้
กำลังคักเด้ หน่อละค่ำไปโลดหมอ หาบ่ยาก หั้นก็ต้องออกเนาะเฮ้ย ดีๆ ดูเฮ้ย มันไหลหน่อปะ
บ่ มันออกนี่แล้วมัน
นี่เด้เฮ้ย มันบ่ออก หน่อไม้ที่เฮาเอากับหน่อไม้ที่เฮาบ่เอาทุกคน นี่ หน่อไม้เขียวๆ จังซี่นะ เฮาจะบ่เอา เพราะว่ามันเอาไปแกงแล้วมันเป็นน้ำแดงๆ แล้วก็ขม บ่แซ่บทุกคน เฮาจะเอาหน่อขาวๆ จังซี่ หน่อขาวๆ ใหญ่ๆ จังซี่อย่างเดียวเลยนะ หน่อเขียวๆ แบบนี้ โอ้ย หาลาๆ คือบ่เอาได้ บ้านข้อยบ่เอาอีหลี เอาแต่หน่อจังซี่ มั่นใจหน่อจังซี่นะ แซ่บ เห็นบ่ ออกสอนเสะ
บ่ได้ มันออกสองข้างเด้ หน่อนี้ก่อนนี่
ออกกองแยงสิเนาะ แยงนี่
มันมีแยงออกสองข้างให้เด้อท่านผู้ชม
โอ้ หน่อยา ธรรมดา สวยๆ ทั้งนั้นเลย ไป ออกคนแล้วเนาะ ก็เนี่ย นี่ทุกคน หน่อมันทน หน่อมันออกจากคนดินมาก็จะเป็นหน่อแดงๆ จังซี่ละ เอาไปแกงมันก็สีแดงคือกันนี่แหละ เฮาจึงบ่เอา เพราะนี่ หาไปยากก็
เฮาจะบ่เอาได้แนวนี้ท่านผู้ชม เฮาจะเอา
หน่อลุ่มพุ้น
หน่ออยู่ข้างล่างพุ้นนะ
โอ้โถ ขาวๆ หั่น
ขาวๆ มวยๆ นี่แหละ
ขาวๆ มวยๆ แล้วเราชอบ <laughs> แลแลดำนี่บ่เอา
ดู
ดู ใส่งามๆ ทั้งนั้นเลย ໄປ ຄວາມຊັນຂອງການຂຶ້ນໄປຫາຂຸດໜໍ່ໄມ້ຊ່າງ ໜໍ່ໄມ້ຊ່າງປ່າ ສຸດຊັນເລີຍ. ມີບໍ່ເຮີ້ຍ? ໂຍນມາເລີຍ. <laughs> ໜໍ່ດຽວນີ້ເຮີ້ຍ ນີ້ກໍ ນີ້ ມັນກະຊັນຢູ່ແດ່ຫັ້ນນະ. ໜໍ່ນັ້ນງາມບໍ່? ໃຫຍ່ນີ້ ໃຫຍ່ອີ່ຫຼີບໍ່ໝໍ? ໜ້າຈະໜໍ່ງາມກວ່າໜໍ່ຫວ່າງກີ້ນີ້ຄົນ ເພາະວ່าມັนอยู่ຊັน แต่เป็นหน่อที่สองนะ ดู น่าหึงหัวใจหลาย <laughs> มันกินหัวกูเลยนะ นี่ รับมาแล้วสองหน่อ ໜໍ່ໄມ້ ຄວາມໃຫຍ່ ກຳບໍ່ຈອດເລີຍ. ອີກໜໍ່ໜຶ່ງແລ້ວ. ເຮີ້ຍ ເປັນຈັ່ງໃດ? ຖິ້ມແປະຫົງຮະ. ໂອເຄ ອັນນີ້ຄືແມງບົງສຸກສຸຍ ກະດິວ ກະດິວ ກະດິວ. ບັນยากาศของการเข้าป่า. ເຮ້ ມີຫຼາຍນີ້ ແນະ ຖິ້ມແປະຫົງແຮະ. ອ້າຍ ທຸກຄົນ ຕอนนี้มันกะสมมาพาควรแล้วนะ บ่ได้โม้ หาบ่พอ 2 ชั่วโมง ຍົກຈົນເກືອບບໍ່ແຮແລ້ວທຸກຄົນ. ເຮົາກໍຈະເຊົາສ່ຳນີ້ແລ້ວທຸກຄົນ ເບິ່ງ ມັນກໍໄດ້ຫຼາຍເຫຼືອກັກເຫຼືອເກີນນະ ມີແຕ່ໜໍ່ງາມໆທັງນັ້ນ ເອົາໄປກໍຢ້ານກິນບໍ່ລອດຊີ້ຊະ ເອົາປະໄວ້ໃຫ້ໝູ່ຫາຄູ່ມາເອົາແດ່ຊີ້ນະ. ສ່ຳນີ້ແລ້ວທຸກຄົນ ໂອ້ ໜັກຫຼາຍຊ່ວງນີ້.